ครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จะมาบอกกลไกของ เครื่องห่อผลไม้นะครับผม ก็จะมีนะครับ เป็น ลวดนะครับ ที่ทำให้วงให้กลมๆนะฮะให้ใหญ่กว่าขวดนิดนึงนะครับให้พอรูดได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็อีกวงหนึ่งนะครับให้มันเล็กกว่าขวดนิดนึงนะครับ ให้มันเข้าไปอยู่ในขวดนะครับผม นี่นะครับ ก็เย็บ ให้รอบนะครับด้วยด้ายนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับเราก็จะมัดเชือกนะครับ ผมใช้สาย pe เบอร์แปดสิบนะครับแปดสิบปอนด์นะครับ ก็มัดนี่ครับมัดไอ้ตัวนอกนะครับ แล้วก็เข้าไปทางในนี้นะครับ ก็ไปโผล่รูนี่นะครับ นะครับ เจาะสองรูนะครับผม สองข้างนะครับ นี่นะครับมีสองข้างนะครับ มีข้างหนึ่ง มีข้างหนึ่ง มันก็จะรูดได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะรูดได้ครับผม เห็นนะครับ ตัวนี้ก็มัดไว้นะครับเวลาเรารูดลงมันก็จะได้ไม่ลงไปเกินนะครับ นะครับ เวลาเรานั่นเราก็ใส่ยางนะครับ ใส่ยางเข้าไป นี่นะครับ ผมจะใช้นะครับถุงนะครับเบอร์หกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบเอ็ด ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปครับ ถ้าผลไม้เรายาวเราก็เปลี่ยนถุงได้นะครับเอาเบอร์ที่มันใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะครับหกสิบ หกสิบสี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ นี่ครับแค่นี้มันก็รัดแล้วครับผมเห็นไหม ถุงก็เจาะรูสักนิดนึงนะครับให้น้ำมันไหลออกนะครับเวลา หน้าฝนตกนะครับน้ำไหลออกผลไม้จะได้ไม่เน่านะครับ โอเคนะครับ พอรู้นะครับผม ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆนะครับกดติดตามนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม